อชิจะพาพี่ๆชมนะคะ กับตัวสุลต่านสไตล์ All Black ที่อยู่ด้านนี้เลยค่ะ คันนี้เป็นเอเวอเรสต์รุ่น Sport บวกแพ็กเกจนะคะ ในราคา 1,585,000 บาทกับสไตล์ All Black แบบดุๆเท่ๆ รอบคันเลยนะที่สำคัญนะคะ คันนี้มีการใส่เซ็ตสุลต่านนะคะ ที่เพิ่มความเรียกว่าดูแพงนะคะ แล้วก็ดูดุดันด้วยนะคะ ในรถคันนี้นั่นเอง และที่สำคัญมีการตกแต่งด้วยชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวชี้พาชมเลยดีกว่าว่ามีการแต่งอะไรกันบ้างนั่นเองค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ที่พี่ๆเห็นตรงด้านนี้นะคะ เขาเรียกว่ากระจังหน้านั่นเองนะคะ เป็นของชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ เวอร์ชั่นที่ 2 นะคะ พร้อมกับไฟ mini light 3 ดวง สีส้มเด่นๆ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อตัดกับสีรถนั่นเองค่ะ และที่สำคัญสำหรับกระจังชุดนี้นะคะ จะมีไฟตกแต่งเพิ่มเติมมาด้วยนะคะ นั่นคือตรงนี้นะคะที่เป็นรูปเหมือนตัว W นั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะว่าใส่กระจังแล้วนะต้องมีตัวชุดกันชนเพื่อให้ครบเซตนะคะ เป็นชุดกันชนของชุดวิกเตอร์เวอร์ชันที่ 2 เช่นกันค่ะทำสีดำยกเซตเลยนะคะ เพื่อให้ดูกลมกลืนนะคะ ไม่ตัดกับตัวรถมากจนเกินไปนะคะอ่ะแน่นอนว่าด้านหน้าเนี่ยว่าแน่นแล้วเรามาชมสำหรับตัวด้านข้างกันเลยดีกว่านะคะ เป็นตัวเซตสุลต่านที่อชิบอกเลยนะคะ สำหรับตัวด้านข้างนะคะ จะมีตัวคิ้วซุ้มล้อนะคะ เป็นของชุดวิกเตอร์นะคะ เพื่อรองรับกับตัวยางที่ใส่เข้าไปนะคะ ให้ตัวยางไม่ยื่นออกจากตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวยางที่ใส่เนี่ยจะเป็นยางแบบประเภท HT นะคะ ลูกค้ายังคงเลือก HT อยู่เพื่อที่จะทำให้ตัวรถเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่ายึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะแล้วก็รีดน้ำได้ด้วยเนาะตัวดอกยางก็จะไม่ลึกจนเกินไปนะคะ เป็นของแบรนด์โยโกฮาม่าเนาะเป็นแบรนด์อันดับเขาเรียกว่าระดับโลกเลยนะคะ ซีรีส์ยางค่ะ 275/55 R20 ซีรีส์ยอดฮิตจริงๆนะคะ เพราะว่าหน้ายางกว้างกำลังสวยเลย แล้วแก้มยางก็กำลังดีนั่นเองค่ะ ที่สำคัญนะคะ ใส่เป็นแม็กของ Inferno นะคะ เป็นแบบก้านวายสีดำเงานะคะ พร้อมกับด้านในที่เด่นๆตัวนี้นี่แหละที่บอกสุลต่านนะคือตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าราคาค่าตัวเขานี่ไม่ใช่น้อยๆเนาะอยู่ที่ 6 หลักเลยทีเดียวนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกได้ดียิ่งขึ้น สร้างความมั่นใจได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เหมือนเป็นการซื้อประกันชีวิตให้กับผู้โดยสารทั้งหมดที่อยู่บนรถเลยนะคะพี่ๆค่ะ เพราะมันย่นระยะการเบรกได้ดีมากจริงๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ custom ค่ะสำหรับสีแดงๆที่เห็นเป็นตัวคาลิปเปอร์นะคะ ที่สามารถ custom สีได้ด้วย เป็นสีแดงตัดกับฟอนต์ตัวอักษรสีดำนะคะ พร้อมกับจานเบรกขนาดใหญ่นะคะ เป็นแบบเซาะร่องค่ะ พร้อมกับ hub สีดำด้วยนะ ตัวนี้แต่งทรงเท่มากๆจริง ๆนะคะ และแน่นอนไม่ใช่แค่เซตตัวนี้อย่างเดียวที่ลูกค้าเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนช่วงล่างด้านในด้วยนะคะ เป็นเซตโหลดเขาเรียกว่าการปรับความสูงให้ลดลงจากค่าโรงงานนั่นเองนะคะ เป็นการใส่เซตโหลดของชุด Profender เป็นแบบเซต OEM นะคะ OEM คือพี่จะได้เปลี่ยนถึงกระบอกโช้คเลยนะคะ เป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นจาก 2.0 เป็น 2.5 นั่นเองค่ะ พร้อมกับปีกนกปำสารูปหมากกันโคลง strut นะคะ โช้คสปริงพร้อม sub tank ก็คือเป็นตัวปรับความนุ่มความแข็งได้ถึงสูงสุด 8 ระดับกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าช่วงล่างจัดเต็มจริง ๆ ลูกค้าห่วงใยในเรื่องของตัวช่วงล่างค่ะเพราะว่าช่วงล่างถือว่าสำคัญมากๆนะคะ พี่ๆค่ะ สำหรับในรุ่น Sport ต้องบอกก่อนว่าจุดต่างๆของเขาเป็นสีดำอยู่แล้วสำหรับพี่ๆที่อยากได้สไตล์ All Black ไม่ต้องเก็บงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหูกระจกราวหลังคาต่างๆ ขอบกระจกที่เปิดประตูทุกอย่างนะคะ ยังคงเข้าธีมได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ พี่ๆค่ะ คันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ ด้านท้ายมีการตกแต่งด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้มีการตกแต่งไฟเส้นคาเยนเพิ่มเติมนะคะเป็นไฟคาดยาวแบบนี้เลย ตั้งแต่ด้านซ้ายมาด้านขวานะคะ ตัวนี้ต่อเข้ากับไฟเบรกโดยตรงนะจะติดเวลาที่พี่ๆมีการเบรกนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ไม่ลืมนะคะก็คือการใส่กันชนท้ายนะคะของชุดวิกเตอร์ โดยมีการเล่นในส่วนของตัวปลายท่อ Infinity ของเราให้เป็นสีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะอันนี้เรียกว่าเป็นการแต่งนะคะ แบบที่พี่ๆนะสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ เพียงแค่ติดต่อที่ตั้มกับอชิค่ะ ที่เบอร์ 062 นะคะ 229 2544 ปรึกษาเรื่องการออกไฟแนนซ์จัดไฟแนนซ์นะคะ การออกรถใหม่ได้เลยนะคะ เพียงแค่ติดต่อมาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ